D-Max MHEV รุ่นการจำหน่ายและราคา มีมาทั้งหมด 2 รุ่น Hi-Lander 4 ประตู 1.9 MHEV เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกรด M สีขาวมุกโดโลไมต์เพิ่ม 10,000 บาท ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,145,000 บาท Cab 4 1.9 MHEV เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกรด S เฉพาะสีเงินโบฮีเมียนเมทัลลิกเพิ่ม 10,000 บาท ราคาตัวรถอยู่ที่ 803,000 บาท แบตเตอรี่ไฟฟ้าสำหรับ MHEV ขนาด 48 โวลต์ 8.4 แอมป์ ความจุ 370 วัตต์ต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ 1.9 DDI MHEV มาตรฐาน Euro 5 พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าเสริมการขับเคลื่อนรถยนต์ที่ช่วยในการออกตัวและขณะเร่งเครื่อง และระบบแปลงพลังงานที่สูญเสีย ในขณะถอนคันเร่งหรือเบรกเป็นพลังงานไฟฟ้า Regenerative Brake System มาพร้อมหน้าจอ MID ขนาด 7 นิ้ว พร้อมไฟแสดงการชาร์จแบตเตอรี่ แสดงข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ ปรับเปลี่ยนดีไซน์หน้าจอได้ 2 สไตล์ และเชื่อมต่อข้อมูลกับ Information Display สะดวกยิ่งขึ้น การรับประกันเครื่องยนต์ 1.9 DDI รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโล แบตเตอรี่ Mild Hybrid รับประกัน 10 ปีหรือ 350,000 กิโล ระบบ Mild Hybrid รับประกัน 5 ปีหรือ 175,000 กิโล และทั้งหมดนี้คือ Isuzu D-Max MHEV สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 062-536-9554 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้โดยตรง ผมณพัฒน์ยินดีให้บริการครับ